โอเคครับ คลิปนี้ขอสวัสดีท่านทุกท่านที่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ผมนะ BM อยู่ในการ rock gamer TV นะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม kamenrider ใช่ไหมฮีโร่นะ
สปอร์ตเล่นไฟมาด้วย
กับ Spotify นะ มาด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเป็นตัวโฟเซ่นะ
มันตัดไม่ได้เมื่อกี้วะ
เมื่อกี้ทำไมพี่อัดได้หรอ มันอาจจะได้นะ ไม่รู้นะว่าผมจะลงหรือเปล่า ถ้าผมไม่ลงก็ขออภัยด้วยนะ ไม่เลยขึ้นปิด โอเคครับ ตัวโฟเซ่ใช่ไหมครับ ครับ เล่นตัวโฟเซ่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ จะเล่นเป็นแบบ kamenrider รวมมิตรนะ โฟเซ่ไหนเนี่ย นี่
นั่นน่ะ
โอเค
มันตาเปล่า
เดี๋ยวผมจะเป็น นี่แหละ แล้วก็ สว่านขาทู่ นี่ นี่กัน นี่ก็ ทุเรียน อันนี้เครื่องปรับอากาศเอาอันนี้แล้วกันแล้วก็ นี่กรรไกรนี่ตะขอ
เอากันไกลมาไหมวะ
อันนี้โล่ อันนี้ค้อน
ไหนว่าโล่
อันนี้ พยาบาลใช่ไหม
ไหนว่าโล่เมื่อกี้
นี่
อ๋อ
งั้นผมเอาอัน
โล่ดีกว่า
ค้อนแล้วกัน
เพราะแม่งตีเบาอยู่ตีเบากับมือ
เห็นปะ ผมจะไม่ได้เป็นตัวอื่น
อีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก็ได้นะ
ตอนที่ผมเล่นตัวโฟเซ่ครั้งแรกอ่ะมันก็ได้ตัวเนี้ย สงสัยโฟเซ่คงเป็นคู่ปรับตลอดไปของมึงก็คือมึง เจอกู เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูผมไม่เคยใช้แบบนี้เลย มันทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ยอะไร
ร่างเดิม
เนี่ยแหละ โอ้ไม่มีการใส่ท่อเลยโอเคไอเนี่ยอ๋ออันนี้เหรอ เฮ้ยแม่งบินแม่งบินเลยครับ เฮ้ยบินเลย เยี่ยม บินแล้วนะเฟ้ย เฮ้ย ไม่รู้ว่าไป
บินไปฆ่าตัวก่อนนะ
โอ้โห นี่แอบไป โอ้โล่ หนได้ครับจังหวะนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ล่องหนได้ฮะ สกีนี่เนี่ยนี่เนี่ย เดี๋ยว เออ
โฟเซ่ดีปะล่ะ
เยอะเยอะ
โฟเซ่ดีปะล่ะ
กดชวนร้อย นี่เนี่ยนี่เนี่ย แล้วก็
เมื่อกี้เห็นจับ
มือจร
พี่
วดฮะ
เมื่อกี้มันจับจูด้วยว่ะ
ทั้งแม่ง
โฟเซ่ทะลึ่ง
ไอแม็กไทม์ เย่ บินแล้วก็เจ็ตสกีแบบนี้ปื้มปุ้มปุ้มปุ้ม เจจะเปเปเปจะก็บะ ชิบ จะเอาเหรอฮะมึงจะเอาเหรอ เอาเหรอฮะ เค เย่ชนะ แค่ครั้งเดียวชนะแล้ว
แต่ฉะนั้นทำท่าบ้าของมึงไม่ได้โฟเซ่
เมื่อโหลดอยู่ไหน
กำลังหาอยู่
ให้ตัวเองไหมเนี่ยเท่
กำลังหาอยู่ พวกคนนี้ไปแล้วไม่มีใครอยู่ โค้ดด้วย
โอ้ยไม่มาหันแม่
โค้ดก็มาว่ะ เนี่ยโค้ดก็มา
สเลสออเฟรสตา
โกไรเดอร์แน่นอนเลย
โอ้ย
เจอโกไรเดอร์แล้ว
ไว้
ไม่ได้ต้องการโกไรเดอร์ ผมต้องการคิดติดร่างใหม่
โอ้เจ๊
โค้ดก็มาดิเคก็มา
ขอนกูเป็นไงล่ะมึงไม่แน่แล้วก็นี่เอาไม่โดนเลย
ป้องกัน
โอ้ย
โฟเซ่ก็มาว่ะ
โอ้ยไม่เนี่ย นี่เนี่ยใช้กระบอกตีหัวแม่ง เดี๋ยวนี่
เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะ
ย่อ
ใช้อะไรตีหัววะ
จรวดไงฮะไอ้แม็กทามอีกรอบนึง เจอดีแน่คัตเตอร์ไว้ไม้ไผ่ของโดราเอมอน แล้วก็ปืนพก ตายไปเถอะมึง ไปอีก ไม่ทำอย่างนี้เลย
ทำไม
ไม่แน่ดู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 
โดเรมอนขอกินกันมิติหน่อย
อย่า
โอ้โหย
โอ้ยแล้วก็ขอทุบแม่งเลย แล้วก็ ทุบแล้วก็ตีอีก
ตายไปดิมึง เพราะพวกกี้เดียวตาย
KO โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ แป๊บหนึ่งนะ
ก็คิดไปคลิปปิดลากันเลย เอ้ยทำมาดิบายบาย
โอเคครับสวัสดีครับ